มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เร็วกว่าระบบราชการ มูลนิธิกระจกเงารับมอบแท็บเล็ตใหม่ 111 เครื่อง จากผู้ใหญ่ใจดีให้เด็กยากไร้ได้ใช้เรียนออนไลน์ เผยยังต้องการอีกจำนวนมากครับ กรณีมูลนิธิกระจกเงา โพสต์ขอรับบริจาคโทรศัพท์เครื่องเก่า iPhone 7 จากผู้บริหารสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทั้ง 111 เครื่องที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพื่อให้เด็กในครอบครัวยากไร้ได้มีโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์ในการเรียน เพื่อประสิทธิภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้น พร้อมส่งหนังสือแสดงความประสงค์มาที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบและเกณฑ์การพิจารณาครับ ล่าสุดเพจมูลนิธิกระจกเงาโพสต์ข้อความระบุว่า ขอบคุณ 111 เครื่องจากผู้ใหญ่ใจดี หลังจากมูลนิธิกระจกเงาโพสต์ขอรับบริจาค iPhone 111 เครื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรี เย็นวันเดียวกันนั้น คุณบัวลอย เพจบัวลอยฟอยทะลุ และคุณเอส ได้ติดต่อมาแจ้งความประสงค์ บริจาคสมาร์ทโฟนตามจำนวนที่มูลนิธิร้องขอ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีโทรศัพท์ไว้ใช้งาน โดยพร้อมลงพื้นที่ส่งมอบโทรศัพท์ให้กับน้องๆทันทีครับ เมื่อวานที่สวนครูองุ่นมาลิก มูลนิธิกระจกเงา มีการจัดกิจกรรมมอบโทรศัพท์ให้กับเด็กในชุมชนแออัดในย่านทองหล่อ ซึ่งขณะนี้ในพื้นที่สวนครูองุ่นมีเด็กจากชุมชนละแวกใกล้เคียง มาใช้พื้นที่สำหรับเรียนออนไลน์ แก้ปัญหาพื้นที่ภายในบ้านคับแคบครับ ทีมงานบริษัทจึงเดินทางมาสมทบ พร้อมด้วยมือถือสมาร์ทโฟน 111 เครื่อง แต่ทันทีที่เห็นเด็กๆ เรียนออนไลน์ด้วยมือถือ พบว่าจอโทรศัพท์อาจไม่เหมาะกับการเรียนของน้องๆ จึงตัดสินใจเปลี่ยนจากโทรศัพท์เป็นแท็บเล็ตครับ รวมมูลค่า 400,000 บาท เพื่อให้เด็กได้เรียนในหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น มูลนิธิกระจกเงาขอขอบคุณ คุณบัวลอย คุณเอส รวมถึงทีมงานที่มาร่วมเปิดโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กในชุมชนด้วยค่ะ ยังมีเด็กอีกจำนวนมากที่ต้องการโอกาส มูลนิธิกระจกเงาเปิดรับบริจาคมือถือสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และโน้ตบุ๊ก เพื่อส่งต่อให้กับเด็กในครอบครัวยากไร้ รวมถึงโรงเรียนที่ขาดแคลน หากท่านเป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่มีทรัพยากรเหลือใช้ สามารถส่งต่อให้มูลนิธิกระจกเงาได้ที่ มูลนิธิกระจกเงาเลขที่ 191 ซอยวิภาวดีรังสิต 62 แยก 4-7 แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 โทร 061-909-1840 ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ